วันนี้พาทุกคนมาดูบ้านหรูที่โครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนจาก Frasers Property Home ค่ะ ติดถนนใหญ่เลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกตะวันออก ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวหรูสแปนิชสไตล์ในอาณาจักรแกรนดิโอเดอะเอสพานาหรูหราร่วมสมัย ใครดูรีวิวนี้แล้วไปจองโครงการมีส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ ซุ้มทางเข้าออกหรูหรา สถาปัตยกรรมอาร์ค เน้นเส้นโค้งมน ดูสง่างามและสบายตาค่ะ บ้านเดี่ยวแบบอาบิล่าหลังนี้ หลังใหญ่ที่สุดในโครงการ พื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถค่ะ พร้อมห้องแม่บ้านและมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ตัวบ้านหน้ากว้างมาก ที่จอดรถในร่ม 3 คัน ประตูเข้าบ้านเป็นบานคู่ให้ความรู้สึกหรูหรา บรรยากาศภายในบ้านโปร่งสบายตา จัดฟังก์ชันเชื่อมต่อกันได้สะดวก ด้วย foyer หรือโถงต้อนรับเข้าบ้าน ต่อเนื่องด้วยมุมนั่งเล่นรับแขกขนาดใหญ่ ที่มองเห็นสระว่ายน้ำส่วนตัว มุมทานอาหารที่วางชุดโต๊ะขนาด 6-8 ที่นั่งกำลังสวยเลยค่ะ ห้องนอน 4 ที่ชั้น 1 ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลย วางเตียง 5 ฟุตได้สบาย พร้อมรับวิวหน้าบ้าน ห้องน้ำส่วนกลางที่เข้าออกได้ 2 ทาง สะดวกสบายค่ะ ห้องทำงานเป็นสัดเป็นส่วนชัดเจน มีพื้นที่เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำได้เลย ทำงานเหนื่อยๆ มองวิวสระว่ายน้ำก็เพลินดีค่ะ มาดูโซนครัวไทยกันบ้างค่ะ ออกแบบเป็นห้องแยกส่วน พื้นที่กว้าง วาง island และเคาน์เตอร์ครัวได้ครบเลยค่ะ เชื่อมต่อไปโซนซักรีดและห้องแม่บ้านด้านข้างบ้านได้สะดวกค่ะ ตรงนี้มีห้องน้ำสำหรับรับแขกให้อีกหนึ่งจุดนะคะ มีเฉพาะฟังก์ชันแห้งอย่างเดียวค่ะโถงทางเดินบันไดเปิดโล่งหรูหราสุดๆไปเลยค่ะ ชั้น 2 จะมีมุมพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวตรงนี้ และมีมุมห้องพระเตรียมไว้ให้ค่ะ ชั้นนี้จะมี 3 ห้องนอน ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัวทั้งหมดค่ะ Master Bedroom ห้องกว้างมาก วางเตียง King Size แล้วยังมีพื้นที่จัดมุมนั่งเล่นส่วนตัวได้ด้วยค่ะ และมีโซนสำหรับ Walk-in Closet ด้วยนะ ต่อเนื่องไปห้องน้ำส่วนตัวได้เลย ฟังก์ชันครบถ้วน และมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย แช่ตัวสบายๆ ฟินๆ ได้เลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 จะอยู่อีกฝั่งของบ้านค่ะ ห้องใหญ่มากเหมือนกันหรูหราสุดๆ ค่ะ มีพื้นที่ทำห้องแต่งตัวก็ได้ และมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ สุดท้ายจะเป็นห้องนอนที่ 3 วางเตียงใหญ่ได้ถึง king size เลยนะคะ มีพื้นที่สำหรับการจัดฟังก์ชันลงตัวครบทุกอย่างค่ะ และมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ต่อกันที่ส่วนกลางกับคลับเฮาส์สุดอลังการสไตล์คลาสสิก โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมโครงสร้างอาร์คในแบบฉบับสเปนิชสไตล์ค่ะ มีครบทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสวนสวยสไตล์สเปนิชค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านหรูหลังใหญ่ ทำเลติดถนนใหญ่โซนวงแหวนรามอินทรา อย่าลืมแวะมาดูนะคะแกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวน ราคาเริ่มต้น 9 ล้านไปจนถึง 15 ล้านบาทค่ะ